ทำให้เขาสามารถขยาย ซี ซี เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ซี ซี เท่าพวก พี ซี เอ็กซ์ แล้วก็ Honda Click ได้นั่นเองครับยนต์เขามีลูกเล่นที่การขยาย ซี ซี ได้เนี่ยมันทำให้การใช้งานเขากว้างขึ้นแล้วก็ถูกใจใครหลาย ๆ คนจริง ๆ นะ เบรกหน้าเขาจะเป็นจานดิสเบรกเป็น เอ บี เอส เนาะก็มีขนาดใหญ่ สามสิบ ลิตรนะครับ rack ท้ายเขามีจุดจุดยึด สาม จุดนะ นั่นหมายความว่าเวลาเอาไปติดกล่องหรือติดปี๊บเดินทางเนี่ยเขาจะ มั่นคงมาก ๆ เลย
I never see you happy. You always treat me badly. You say you're always tired, always tired, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't be without.
สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Honda โชคชัยมอเตอร์นะครับ ตอนนี้มาอยู่สาขาทะเลแก้วนะ ร้านนี้เขาเป็นร้านใหญ่นะครับ มีหลายสาขามาก แล้วก็พอดีรถลงแต่ละสาขาเนี่ยเขาทยอยลงเนาะ มันทยอยมา ตอนนี้จะพามาดูเจ้า Giorno นะครับ Giorno หนึ่งสองห้า นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งขวัญใจวัยรุ่นนะ ช่วงเวลานี้จริง ๆ นะ ต้องยอมรับเขาว่าเขาเป็นแนวสกูตเตอร์โมเดิร์นคลาสสิกที่มีความจี๊ดจ๊าดในตัวเองสูงมากๆเลยนะ สายทำแรงเนี่ยโปรดปรานรุ่นนี้มากๆเลย ในขณะเดียวกันสายที่ขี่ธรรมดาชอบรถน่ารัก ก็ถูกใจรุ่นนี้ของ Honda มากๆเลยนะ เขามีความสดใหม่ในตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะครับ เขาจะเป็นโมเดลสกูตเตอร์ดีไซน์โมเดิร์นคลาสสิกของ Honda นะ ชื่อ Giorno เนี่ยเขาก็เอามาจากสกูตเตอร์คลาสสิกของอิตาลีนั่นแหละครับ แล้วก็เอามา adapt สร้างใหม่เป็นรถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะ ก็จะไม่ได้เป็นมินิสกูตเตอร์เหมือนกับตัวดั้งเดิมของเขานะครับ อันนี้เขาก็จะมาในรูปแบบของสกูตเตอร์สไตล์โมเดิร์นคลาสสิกเลยเนาะเขาเป็นที่ชื่นชอบของสายทำรถมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาจะเป็นโมเดลสีปัจจุบันนะของปี สองพันยี่สิบห้า เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ย อยู่ตรงนี้ครบทุกสีเลยนะ ตัวธรรมดาสีปีนี้ของเขาก็จะมีสีดำเพิ่มขึ้นมา แล้วดำเนี่ยผมชอบนะดำมันเป็นดำด้านครับ สวยอะ่ะ สีดำเนี่ยสวยมากเลย แล้วก็มีเขียวเนาะ แล้วก็มีเหลืองครีม อ่า อันนี้ก็จะดูแบบว่าหวานๆหน่อย อ่า แล้วก็อันนี้สีจะเป็นตัว เอ บี เอส นะครับ ก็จะได้เบาะน้ำตาลเนาะ แล้วก็จะได้เป็นเทาแลมโบ ตัว เอ บี เอส เนี่ยจะขาดไป สอง สีนะ คือสีดำกับสีแดงครับ คงจะขายไปแล้วแหละ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตมาก แล้วสีแดงก็เป็นสีแดงของ Honda อยู่แล้วเนาะ นี่ครับ ก็จะเป็นสีปี สองพันยี่สิบห้า นะ ช่วงเปิดตัวเนี่ยสีสันเขาเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็เป็นรถคันแรกๆของ Honda ที่ทำสีแบบสไตล์แฟชั่นด้วย ที่เป็นโทนสีแฟชั่น แล้วเป็นโทนสีเดียวทั้งคันแบบนี้ ปกติ Honda จะไม่ทำ ตอนที่เขาเปิดตัวช่วงปีที่แล้ว สอง ปีก่อนเนี่ย ก็ถือว่าฮือฮามากที่ Honda เนี่ยสร้างรถในลายของสกูตเตอร์เป็นลายใหม่ขึ้นมานะ เพราะแต่เดิมเนี่ย Honda ก็จะมีเจ้า Scoopy i เนาะที่เป็นตัวประจำ พอมาเพิ่ม Giorno Plus แล้วก็เติมความสดใหม่เข้าไปในตัวเขาเนี่ยทำให้เขาได้รับความสนใจมากๆเลย มาว่ากันที่ไฮไลท์ของเขาเลยเนาะไฮไลท์ของเขาเลยคือเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ลูกนี้เป็นเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus นะครับ เป็นเครื่องยนต์ลูก อี เอส พี Plus ก็ทันสมัยมากเนาะก็ Honda ก็ใช้เครื่องยนต์ลูกนี้กับพวกสกูตเตอร์สมัยใหม่ของตัวเองนะก็จะเป็นเครื่องยนต์ลูกนี้กันหมดละทีนี้พอมันเป็นเครื่องยนต์ลูกนี้เนี่ยพื้นฐานของเขาเนี่ยเขาจะใช้พื้นฐานร่วมกับ Honda Click หนึ่งหกศูนย์ กับเจ้า พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ แล้วก็เอามาปรับเปลี่ยน ภายในบางอย่างอุปกรณ์ชิ้นส่วนอะไหล่บางชิ้นเพื่อที่จะลด ซี ซี มันลงนั่นหมายความว่าแค่เปลี่ยนอุปกรณ์อะไหล่บางชิ้นเนี่ยทำให้เขาสามารถขยาย ซี ซี เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ซี ซี เท่าพวก พี ซี เอ็กซ์ แล้วก็ Honda Click ได้นั่นเองครับทีนี้พอมันขยาย ซี ซี ได้โดยตัวมันเองเนี่ยโดยพื้นฐานของตัวรถเลยเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าถูกใจพวกสายทำรถแรงของบ้านเรามากเพราะว่าบ้านเราเนี่ยอย่างที่รู้กันเนาะพวกรถสายพานเนี่ยช่างบ้านเราเก่งมากๆเลยนะแล้วประกอบกับว่าเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ ซี หกสิบ ซี ซี ของ Honda Click กับ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยมันขายมานานละ ช่างบ้านเราก็จะมีความรู้ในการทำเครื่องยนต์บล็อกเนี้ยมายาวนานมากเลยทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นของที่สนุกมือมากเลยนะสำหรับสายทำรถแรงของบ้านเราครับนั่นแหละครับคือสาเหตุที่ว่าทำไมเจ้า Giorno Plus ถึงได้รับความนิยมกระแสขึ้นมาเร็วมากเลย ในขณะเดียวกันนอกจากที่จะเป็นสายทำรถแรงแล้วเนี่ยด้วยความที่ดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นสกูตเตอร์คลาสสิกเนาะโมเดิร์นคลาสสิก เขาก็จะมีความเนี่ยเป็นชิ้นส่วนงานเป็นโครเมียมแล้วก็สีสันไฟเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามเรียบร้อยแล้วก็กระปุกกระปิกมากๆเลยนะแล้วก็พื้นที่ด้านหน้าตรงนี้ของเขาอ่ะมันว่างเยอะทำให้สายที่แต่งรถสวยงามแต่งรถแฟชั่นอ่ะพวกประดับไฟทั้งหลายอ่ะก็มีการทำของแต่งของเจ้ารุ่นนี้ออกมาเยอะนะทำให้ตัวเขาเนี่ยมีสีสันแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งออกมาได้เยอะมากเหมือนกันนะครับกลายเป็นขวัญใจของนักขี่ของคนไทยมากเลยนะคือในในนาทีนี้เรียกได้ว่ากระแสเขาอะเป็นรถเล็กของ Honda ที่เรียกได้ว่ามาแรงที่สุดของ Honda ในเวลานี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่งแรงแต่งสวยแต่งแฟชั่นนะถูกใจกันมากๆเลยไฟแต่งเขาสวยงามมากๆเลยนะแล้วก็มีการแข่งขันที่ว่าประกวดการตกแต่งรุ่นนี้ก็มีกันเรื่อยๆให้เห็นกันแล้วนะครับเป็นอะไรที่ว่าเป็นสีสันน่ะตามงานประกวดงานโชว์รถเลย <laughs> สำหรับเจ้า Giorno Plus หนึ่งสองห้า นะครับแทบจะเรียกได้ว่าทุกวันนี้จะหาคนที่แบบขี่เครื่องเดิมมายากมากเลยนะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์ของเขาอะที่ว่าจะอัพ ซี ซี เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ซี ซี มันทำได้ง่ายมากๆเลยบางคนสั่งอุปกรณ์มาซึ่งเป็นอุปกรณ์ของศูนย์ปกติเลยนะเป็นพวกชุดเครื่องยนต์ของเจ้า พี ซี เอ็กซ์ หรือ Honda Click หนึ่งหกศูนย์ นั่นแหละก็เอามาแปลงทำเองที่บ้านก็ยังทำได้เลยนะถ้ามีเครื่องมือและอุปกรณ์ครับคือมันไม่ได้ยุ่งยากเลยด้วยความที่ชุดพื้นฐานมันเป็นเครื่องยนต์ชุดเดียวกันนั่นเองครับถูกใจทั้งสายซิ่งแล้วก็สายทำรถแฟชั่นเลยนะสำหรับคันนี้ครับไม่แปลกที่จะฮิตกันมากๆนะ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่เน้นการระบายความร้อน แล้วก็ความไหลลื่นหล่อลื่นของการทำงานนะ ลดแรงเสียดทานของการทำงานของเครื่องยนต์ครับ มี piston oil jet เป็นระบบฉีดหัว ฉีดน้ำมันเครื่องเอาเข้าใต้ลูกสูบนะ เพื่อลดความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ เป็นจุดเด่นของเขาเนาะ แล้วก็เขาจะมีแรงม้าอยู่ที่ สิบเอ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็มีแรงบิดอยู่ที่ สิบ นิวตันเมตรนะ เป็นเครื่องยนต์สไตล์สกูตเตอร์นะครับ ก็จะวางนอนเนาะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์เน้นแรงบิด เน้นขับขี่ในเมืองนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากสำหรับเครื่องยนต์ แล้วก็ เขาจะมี สอง รุ่นก็คือจะเป็นรุ่นที่เป็น combined brake นะครับ เป็นรุ่น combined brake แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัวท็อปก็จะเป็นรุ่น เอ บี เอส นะครับ จะต่างกันแค่ว่า เอ บี เอส รุ่น เอ บี เอส เนี่ย เบรกหน้าเขาจะเป็นจานดิสเบรกเป็น เอ บี เอส เนาะ แล้วก็เป็นดิสเบรกหน้าคู่ สอง pot ของนิชินนะครับ ในขณะที่ตัว combined brake จะเป็น หนึ่ง pot นะครับ จะเป็น หนึ่ง pot ตัว combined brake เนี่ย เวลาเรากำเบรกหลังแรง เบรกหน้าจะติดด้วยนะครับ จะทำให้เบรกหน้าเบรกหลังติดพร้อมกันนะ ช่วยการกระจายแรงเบรกครับ ส่วน เอ บี เอส ตัว เอ บี เอส เนี่ยจะมี เอ บี เอส แค่ล้อหน้านะ ก็จะเป็นการบีบตัดคายตัดคายเนาะทำให้รถเราไม่ลื่นไถลครับ อ่า ก็จะแตกต่างกันตรงนี้นะครับ เอ บี เอส ก็จะปลอดภัยกว่า ส่วนระบบเบรกข้างหลังเนี่ยเป็นดรัมเบรกทั้งคู่นะครับ เป็นดรัมเบรกเหมือนกันเนาะ อ่า เป็นดรัมเบรกเหมือนกันนะครับ ก็ไม่มี เอ บี เอส ที่ข้างหลังนะ ตัวตัวธรรมดาก็จะเป็นดรัมเบรกปกติครับ <laughs> แล้วก็รายละเอียดรถอื่นๆ ก็ดูสวยงามแล้วก็เรียบง่ายนะ เรามาดูที่ตัว เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้ก็จะมีด้านขวาประกับแฮนด์เนี่ยก็จะเป็น Start Stop เป็น Off Run เนาะ สตาร์ทเครื่องปกติครับ และด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ หน้าจอเป็น full digital นะครับ เป็น full digital นะ ไม่มีเข็มไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีปุ่ม select กับ set ให้เลือกแค่ สอง อย่างนะครับ ระบบไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ตอนนี้ก็จะเป็น floorboard แล้วก็ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ ถังน้ำมันเนี่ยเขามีข้อดีมากเลยคือพอถังน้ำมันอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เอ่อเวลาเติมน้ำมันเนี่ยบางทีคนเติมอาจจะไม่ต้องลงรถก็ได้ ผู้หญิงก็ อาจจะไม่ต้องลงรถก็ได้ ผู้หญิงก็ไม่ต้องก้มมากครับ ไม่ต้องก้มลงมาเปิดฝาถังน้ำมันข้างล่าง แล้วก็ เวลามีสัมภาระก็ไม่ต้องเปิดเบาะด้วย จุดเติมถังน้ำมันอยู่ตรงนี้คือดีมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแขวนของนะครับ ก็จะมีตัวแขวนของให้แล้วนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะนะครับ จุดบริเวณเก๊ะด้านในเนี่ยก็จะใส่ของได้นิดหน่อยเนาะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจ smart key นะครับ smart key เหมือนรุ่นทั่วๆไปของ Honda เนาะ ตัวนี้ก็เป็น smart key แล้ว เก็บของได้เล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็ในด้านในก็จะเป็นอ่า Type A นะครับ เป็น ยู เอส บี Type A นะครับ มีตัวชาร์จเป็น Type A แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเนาะ รถสมัยใหม่ก็ต้องมีกันติดรถกันอยู่แล้วครับ นี่สะดวกมากๆเลย แล้วก็ ตรงนี้สวิตช์สวิตช์ด้านบนก็จะเป็นเตาแก๊สนะครับป๊อกแป๊ก อันนี้ก็จะเป็นเปิดเบาะนะครับ แล้วก็เป็นล็อกคอนะ แล้วก็สตาร์ทเครื่องทำงานก็จะอยู่ตรงนี้ครับ อืม นี่ก็นี้ก็เปิดถังน้ำมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเปิดใต้เบาะ ใต้เบาะมีขนาดใหญ่ สามสิบ ลิตรนะครับ ใต้เบาะใหญ่ สามสิบ ลิตรนะ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบแน่นอนหนึ่งใบนะครับ แล้วถ้าใครเป็นสายเดินทางเนี่ยสายท่องเที่ยวเนี่ยสัมภาระเนี่ยเก็บได้ประมาณวันสองวันแน่นอนเลยนะ เดินทางได้ครับ อันนี้ดีมากๆ อันนี้ก็จะเป็นจุดเติมน้ำยาหล่อเย็นนะ คือใต้เบาะเขาใหญ่แล้วก็เขามีพื้นที่ด้านบนอยู่พอสมควรด้วยนะ อันนี้ก็คือถือเป็นไฮไลท์ที่ใครหลาย ๆ คนชื่นชอบเจ้า Giorno มากเลย เพราะความที่ว่ามีพื้นที่ใต้เบาะค่อนข้างเยอะนี่แหละครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เขาทำออกมาดีมากๆเลยคือ rack ท้ายนะ rack ท้ายเนี่ยตัวเนี้ย rack ท้ายตัวเนี้ยเขาสวยงามนะครับ จะเป็นแบบว่าลายเหล็กอลูมิเนียมสวยๆเลย แล้วก็ rack ท้ายเขามีจุดจุดยึด สาม จุดนะ นั่นหมายความว่าเวลาเอาไปติดกล่องหรือติดปี๊บเดินทางเนี่ยเขาจะมั่นคงมากๆเลย จะไม่หักง่าย แล้วก็ไม่ย้วยนะครับ ไม่ส่ายเวลาตกหลุมแรงๆอะไรอย่างนี้ด้วยจะค่อนข้างทนมากเพราะจุดยึด rack ท้ายเขามีถึง สาม จุดเลยนั่นเอง อันนี้คือเป็นอะไรที่ดีมากสายท่องเที่ยวเนี่ยชอบมากเลยนะ <laughs> แล้วก็ตัวรถเนี่ยก็จะเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับ อ๋อไม่ Full แอล อี ดี ครับ <laughs> ลืมไป ไฟหน้าไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะ แล้วไฟหน้าเนี่ยมี Daytime ด้วยครับ แต่ว่าไฟเลี้ยวเขายังเป็นหลอดอยู่นะครับ ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดอยู่ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่ก็หาเปลี่ยนไม่ยากนะครับ ไฟแต่งมีเยอะแยะ แล้วผมจะบอกว่าเขาเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีไฟแต่งสวยงามเยอะมากๆเลยนะ เจ้า Giorno เนี่ย เนี่ยไฟเลี้ยวก็ยังเป็นหลอดอยู่นะ แต่ไฟหน้าเนี่ยเป็น แอล อี ดี แล้ว แล้วก็มี Daytime ด้วยนะ เนี่ย Daytime ตรงเนี้ยค่อนข้างสวยแล้วเด่นมาก แล้วก็มันเข้ากับความที่ว่าเป็นโครมโครเมียมตรงนี้มากๆเลย มันทำให้ตัวรถมันดูหรูหราดูมีอะไรครับ เนี่ยจุดเนี้ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาเอาไปติดไฟแต่งกันค่อนข้างเยอะนะ <laughs> ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างนะครับ ก็จะเป็นโช้คหน้าจะเป็นตะเกียบคู่ธรรมดานะ เป็น telescopic ครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นโช้คหลังเดี่ยวนะครับ วางตั้งนะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายอย่างเดียวนะ ข้างหลังเนี่ยมีมีแกนปรับตั้งค่าได้นิดหน่อยนะครับ แต่ปรับได้ไม่มากนะ อ่า แล้วก็เป็นยางเป็นล้อแม็กนะครับ เป็นย้อมล้อแม็กแล้วก็เป็นยาง tubeless นะ แล้วก็ไอจุดเติมลมเนี่ยมันจะหันออกข้างนะ ตรงนี้ดีครับทำให้เราเติมลมง่ายมากๆเลย อ่า เป็นล้อแม็กยาง tubeless แล้วก็เป็นล้อล้อหน้าหลังเท่ากันนะ เป็นล้อ สิบสอง สิบสอง ครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ปกติของสกูตเตอร์อยู่แล้วนะสำหรับล้อไซส์นี้ครับ ประกับแฮนด์เนี่ย อ่าแฮนด์เนี่ยตัวตัวที่เป็นตัว เอ บี เอส เนี่ยจะได้เป็นแฮนด์สีน้ำตาลด้วยนะ จะเหมือนกับสีเบาะครับ แต่ตัวคอมไบเบรกจะเป็นแฮนด์สีดำนะ แต่ลายเดียวกันนะครับ เป็นแฮนด์สีดำก็จะเป็นสีเดียวกับเบาะด้วยเหมือนกันครับ กระจกมองหลังเนี่ยก็จะเป็นลายตามสีรถนะ จะดู modern modern หน่อยเนาะสีเขียวก็สีเขียว สีเหลืองครีมก็สีเหลืองครีมครับ สีดำก็สีดำแต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นสีโครเมียมนะอ่า ถังน้ำมันของเขาเนี่ยเป็นถังขนาดถังน้ำมันขนาด ห้าจุดสี่ ลิตรนะครับ เดินทางได้ไกลมากๆเลยนะ ถังหนึ่งเนี่ยรถเดิมๆเนี่ยก็วิ่งถังหนึ่งรถเดิมๆวิ่งได้เกือบ สองร้อย กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สายเดินทางสาย touring เขาชอบกัน เพราะว่าอัตราบริโภคน้ำมันของเขาเนี่ยยังถือว่าประหยัดนะ อยู่ที่ สี่สิบ กว่าโลลิตรเท่านั้นเองนะ ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้กินอะไรมากมายครับ อันนี้คือเดินทางไกลได้แบบโอ้โหสบายมากๆเลย แล้วก็เครื่องยนต์เขาเมื่อกี้ผมลืมบอกเนาะเขาเป็น สี่ วาล์วนะครับ เป็น Single Overhead Camshaft เนาะทีนี้พอมันเป็น สี่ วาล์วเนี่ยมันก็จะทำให้อัตราเร่งมันความจี๊ดจ๊าดมันดีนั่นเองครับ พอเอาไปขยายเป็นหกร้อยเออเป็นหนึ่งร้อยหกสิบซีซีแล้วเนี่ย มันตอบสนองได้ดีขึ้นมันขี่ดีขึ้น แล้วก็เวลามันเอาไปดันเนินดันดอยขี่ท่องเที่ยวเนี่ยกำลังมันพอมากขึ้นครับ มันทำให้มีมันมีพละกำลังเยอะกว่าพวกบรรดารถบ้านทั่วๆไปที่แบบหนึ่งร้อยสิบห้าซีซีหรือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีมากขึ้นชัดเจนครับ นั่นแหละคือเป็นอีกเหตุผลหนึ่งพอเขาเครื่องยนต์เขามีลูกเล่นที่การขยายซีซีได้เนี่ยมันทำให้การใช้งานเขากว้างขึ้นแล้วก็ถูกใจใครหลายๆคนจริงๆนะ ตัวรถเนี่ยไม่ได้มีความสูงมากเลยนะ คือตัวรถเตี้ยมากๆครับ แล้วก็เวลาท่าขับขี่ก็จะอยู่ท่านี้เลย จะสังเกตนะว่า แฮนด์เนี่ยก็ขนาดกำลังดีนะท่าขี่ก็จะเป็นท่าขี่แบบสกูตเตอร์ปกติทั่วๆไป แล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งที่คนชอบมากของเจ้า Giorno คือเบาะใหญ่มาก คือคนขี่นั่งสบายคนซ้อนก็นั่งสบายนะครับ layer ของเบาะเนี่ยด้วยความที่ว่าพอมันพื้นที่เยอะปุ๊บเบาะแต่งเขาก็มีขนาดแต่งได้เยอะแยะมากมายไปด้วยนั่นเอง ใครจะไปเอาไปทำเป็น touring อ่ะจะไปแต่งยังไงจะขยายเบาะแต่งเบาะหรือจะเอาอะไรมาหมอนเอาอะไรมาวางมันทำได้เยอะไงด้วยความที่ว่าเบาะเดิมมันกว้างนะ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ใครหลายๆคนชอบเจ้า Giorno นี้มากเลยท่าขี่ก็จะประมาณนี้นะแฮนด์จะไม่กว้างนะครับแฮนด์ค่อนข้างแคบเลย แต่ก็คือเข้าใจได้ว่าเขาเป็นรถขี่เมืองเนาะเป็นรถขี่ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นแฮนด์ไม่ต้องใหญ่มากก็เน้นการมุดการลัดเลาะภายในเมืองอย่างคล่องตัวก็ถือว่าเหมาะสมแล้วครับ เพราะโดยตัวรถออกแบบให้เป็นรถที่ขี่เมืองเนาะแล้วก็ขาวางบน floorboard ตรงนี้นี่ท่าขี่ก็จะประมาณนี้ เวลาหมุนแฮนด์สุดเนี่ย แฮนด์มันจะเกือบชนขาพอดีนะครับ อันนี้ทำให้ระยะเลี้ยวเขาค่อนข้างโอเค แต่ไม่ชนเข่านะ เห็นไหมก็ถือว่าออกแบบมาได้พอดีพอดีนะครับสำหรับระยะการหมุนแฮนด์เนาะ แล้วก็ตรงนี้เขามีพื้นที่เนาะ ทำให้เราสามารถวางกระเป๋าวางสัมภาระตรงนี้ได้อีกใบหนึ่งด้วยนะอ่าอันนี้คือก็คือเป็นดีไซน์ที่เป็นจุดเด่นของเขา แล้วก็พักเท้าคนซ้อนเนาะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแน่พักเท้าคนซ้อนก็จะเก็บอยู่ด้านในก็ถือว่าเป็นการเก็บรายละเอียดที่ดีนะ คนซ้อนสามารถใช้ส้นเท้า เก็บได้ เห็นไหมคันนี้ตัวรถก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีแล้วก็เนียบมากๆละครับ ตัวรถไม่สูงเลยนะ คือผมดูแล้วน่าจะเป็นรถที่แบบใครๆก็ขี่ได้อีกคันหนึ่งแหละ เพราะว่าดูเหมือนกว้างแต่ก็ไม่ได้กว้างมาก ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ก็ลงได้เต็มที่สองขาแบบเหลือๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นจุดเด่นที่มีเยอะแยะมากมายของเจ้า Giorno Plus หนึ่งสองห้า เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสายทำรถสวยน่ารักสวยงามทำรถประกวด หรือสายทำรถแต่งแรงก็ต่างถูกใจเจ้านี่มากเลย เพราะด้วยความที่ว่าตัวรถเครื่องยนต์เขามีพื้นฐานร่วมกับ เพื่อนร่วมรุ่นเขาหลายหลายคันเนาะทำให้การตกแต่งของเขาไม่ใช่เรื่องยากเลย แล้วก็ด้วยความที่ว่าเขามาในรูปแบบของดีไซน์ที่ว่ามันเป็นพรีเมียมสกูตเตอร์โมเดิร์นคลาสสิกมันมีความกลิ่นอายคลาสสิกอยู่ในตัวเองนิดๆทำให้คนที่ชอบรถแนวสกูตเตอร์คลาสสิกก็ชอบเขาด้วยเหมือนกันครับ อยู่กลางๆเนาะระหว่างรถสมัยใหม่รถโมเดิร์นกับรถสกูตเตอร์คลาสสิกแล้วก็รถแรงเขาก็เลยเป็นรถที่มีความลงตัวในตัวเองหลาย ๆ มิติหลาย ๆ อย่างมาก เป็นที่ถูกใจของใครหลาย ๆ คนมาก ๆ เลยนะ ถ้าใครเคยใช้หรือเป็นเจ้าของเจ้า Giorno Plus หนึ่งสองห้า อยู่เนี่ย ตกแต่งกันยังไงบ้างแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้คลิปในคอมเมนต์เลยนะ ใครเป็น user ใช้งานจริงก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ว่าตัวเองแต่งรถไปเท่าไหร่แล้วก็แต่งรถไปยังไงบ้างแล้วหมดเงินไปเท่าไหร่นะก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ